สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ หลังจากที่มื้อนี้ครับไหว้พระประชุมประจำเดือนครับ ทีมงาน
คือหมา
ก่อนนะ
ลีคือหมา
ลีพ่อ
เออลีมาลีมาเลยพม่าอ่ะตัวพม่านะนี่เหล็กไม่มีเลยบางลีขอเหล็กหน่อย ขอเน็ตหน่อย รถตั้งแต่9 โมงเช้าเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ ทุกประเทศเลย ทุกประเทศเป็นอะไร
แต่เพิ่นกินปูตาคนเอียง
ปูตาอุ้งยิงกินปูตา
โอ้
แต่เพิ่นกินปูตาแหม่
ขาวแค่โอ้ยแหล่แทบ
บ่แม่นแต่อุ้งยิง
เดี๋ยวคุณอ่ะ
เออเจ๊
ยังเห็นเขาขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ยังเห็นเขาเนี่ยล่ะ
เฮ้ยอ่ะเมื่อหน่อย
ใส่เสื้อดูน่ารักจังเลย
พวกนี้เราไปเล่ที่ไหน
มหาชนะชัย
กล้าบ้าไหม
จังหวัดอะไร
ไม่ใกล้บ้านไหม
ใกล้
ใกล้อีกแล้ว
ใกล้จังไหน
บ่เคยไก่
บ่เคยไก่ใกล้บ้าไหม
ส่งไปทางใดบ่เนี่ย
ใกล้
ใกล้บ้านแล้วใช่ไหม
ใกล้
ใกล้บ้านนะ
ใกล้ไก่บ้าน
โอ้โอ้ไปใส่กระยาคือมันห่อนเอ้า
อุ้ยเอามาเดียวห้อยตี
ว้าเดียว
เดียวแดงเลย
เบิ่งจากของตีเขาดูป่ะเนี่ย
เป็นห้อยเลยบอเท้าขาวขืนมันก็เลยเป็นห้อยเท้าขาวขืนมันเลยเป็นห้อย
เอาแล้วทัวร์ลงไออีกแล้วป่ะเนี่ยมาเลยมาเลย
แดงเลยอ่ะมาเดียว แดงเลยอ่ะมาเดียว
ทำไมไปทำกับน้องอย่างนั้นน้องระดับซุปเปอร์สตาร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามาเทียบเด้อจ้าบ่อยากเทียบจ้า
บ่หนาเลย
แหล่เนาะมื้อนี้ตากแดดเบิดมื้อเนาะจนใหม่ว่าซั่น
อุ้ยห้อยตีแม่
เฮ้ย
เอาตีขึ้นเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีจังไดก็บ่ขืนเพราะว่ามันแหล่มันบ่ขาว
หายกันแล้วเด้อโอเคเนาะ FC วางสิลูก
หายกันแล้ว
เลย
ป้าจะมาบ่แดงเด้อพุ่น
แดงคือกัน
กันแห้งแค่
เซ็กซ่าบ่มื้อนี้
สิก
สาวใส่สาวน้ำแน่
อุ้ยคนละสี
ฉันสั่งมากินแล้วหกห่อพุ่นกินเทอละสามห่อ
โอ้ยอย่าสุกินอันเบิร์ดหกหัวมือเดียวเด้อ
เป็นหยัง
ช็อก
เขาต้องมาให้แพลวหลับเด็ก
ช็อกนะจ๊ะ
อ้าวมันเตี้ยมันเก่งขนาดนี้ยังนี่
เอาปะนั่นบอกว่าให้นั่งใกล้พี่หมอน
เออ
แบบไหนปะนี่มื้อนี้ก็จังจูงแขนลงไปนั่งใกล้
เออ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เอ้ย
เออ มันถึกใจเพิ่นเด้
ผมมันกับเปลี่ยนเนาะ
เออ
บ้านยอมฮอตคิว
อุ้ย
ยอมฮอตคิว
บ่ยอม บ่ยอม มันก็คนละสีตัวเนาะ
อ๋อ ยังเป็นติ๊กแก้ม
อย่าหลบมันอันอีนี่แหม
โอ้
เออ ต้องบอกว่าอย่าลกลูกนี่แหมว่าซั่น
แม่บีสิล่ม แม่บีสิล่ม
มาหาหยังเพราะว่าเรา
บ่ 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 บ่
เราไม่ใช่เจ๊แม่บี
เอาเลย เอาเลย
เออ เออ แม่น้อยไปใส่นี่
พยายามโหลดให้มันได้เลย
ว่ามันสิแล้วล่ะต้น แม่สาม
โอ้ย ปีแม่ ปีแป๊ะแป๊ะตัว
สามคลิปพุ่นน่ะ
ข่อยโหลดตั้งแต่ข่อยลงรถตู้พุ่นแม่ เออ คลิปหนึ่งก็บ่ทันได้เขาไปกินเบิดแล้ว เขายีบี้จนแล้วแล้ว
คือจังฮู้
ก็ถ่ายพร้อมกันแต่ลงรถตู้พุ่นแม่ ข่อยบ่ทันได้ถ่าย ข่อยทันได้อาบอยู่
เราลงไปสามเทื่อแล้ว
เออ
หาเว้า
เรามีเคล็ดลับ
เอาคือว่าไปตั้งเครื่อง
หุ่นเขายางไปหน้าวัด
บ่ขันผู้ใดก็ยำ
อันนี้ไทยอยู่บ่เนี่ยจ้ะ บ่เป็นไทย
บ่ได้ไปหน้าวัดได้มื้อนี้ บ่ได้ไปหน้าวัด พูนเด้อ สิบอกอ้าย ขึ้นกันแท้สะ อีหลี
อยากบอกคุณแท้สา
ขึ้นคู่แท้สะน่ะ
เอาเข้าไปถ่ายเอ็มวีแต่ว่า
บ่ขยันที่หลอก
ได้ค่าตัวไปนี่
มาที่ใด
น่า
อีหลีอะ
มันติดมาเลย
โอ้ย โดนก็ไม่ใช่ปล่อย
ไม่โดน เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
อ้าย อ้าย คือจังเฮ็ดลูกจังซี่
มาสเตอร์เสร็จแล้วเหรอ
เออ
มาสเตอร์ แจ็คเขาอยู่ส่งมาจะได้เฟซกระต่าย
โอ้ย ส่งเมลตัว ส่งเมล
เอาเฟซมาส่งไปอยู่
เฟซเขาใส่ไปได้เลย
แสดงว่า
เอา
บ่ เราถึกล็อก เราถึกล็อก 48 ชั่วโมง
เจ้าให้อาจารย์อำนวยกู้ให้เบิ่ง
บ่ มันล็อก 48 ชั่วโมง
มันล็อก ใครกู้ก็ไม่ได้ เพราะว่ารหัสก็เหมือนกัน
มันล็อก เพราะแกเข้าบ่อย แกเข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออกนี่ไง
โชคดีของข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แหม
แม่นนะ มันล่มกับปล่อยมันไปก่อน อย่าไปใจฮ้อน
เขาอย่าพยายามเฮ็ดเขา มันสิเหมือนเฮาแฮก
แม่นบ่
แม่น
ต้องปล่อยไปเรื่อยๆ
แม่น
มันให้ยืนยันแบบสองชั้น ทีนี้พอเราบอกว่าให้ส่งรหัสมาที่เบอร์ใช่ไหม มันบอกว่า
เหมือนมันจะขายวอทแอปอะ
ขอโทษนะ ฉันส่งรหัสไม่ได้
บ่แม่น บ่แม่นสองเดือนแล้วบัดนี้
ประมาณนั้น
เหมือนมันจะขายแอปวอทแอปอะ
สองเครื่อง
มันสิลอยเฮาเข้าไปเล่น
มันจะบอกกันเนี่ย
ว่ามันมาแข่งกับไลน์ ไลน์บ่
มันเป็น ฉันว่ามันเป็นการตลาดแน่
ขึ้นทั้งคู่เลยไหมน่ะ
ของเขาน่ะกดหน้าเขามันก็เข้าไปเลย
เห็นบ่
แม่น
ฉันบ่เล่น
เป็นแพ็กกันเนี่ย
ลาวเล่น
แม่น ลาวเล่นบ่แอม ลาวบ่ ลาวบ่
ลาวกับจีนเล่นวอทแอป
ของลาว
ลาวบ่เล่นนั่น ลาวบ่เล่น
จีน
ไลน์เด้อ
ไลน์
บ่มีเด้อ
ลาวไม่มีไลน์ ใช่ จีนเหมือนกัน จีนไม่มีไลน์ ไม่มีเฟซบุ๊ก จีนเล่นแต่วอทแอปอย่างเดียว
เขาได้เครื่องเดียว
คนจีน แม่น คนจีนบ่ เขาบ่เอาเฟซบุ๊ก
จีนเขาเล่นประเทศเขา เฟซบุ๊กก็เป็นแค่ของประ
ไปตกอยู่ไสวะ
แม่น เฟซบุ๊ก
ตกอยู่นั่งสวดมนต์
คนจีนไม่มีเฟซบุ๊ก
ตกลงนั่งสวดมนต์
มีแต่วอทแอป
มื้อนั้นก็ญี่ปุ่นเก็บมาให้
เฟซบุ๊กเป็นของสหรัฐเนาะ จีนกับสหรัฐเป็นคู่แข่งกันเนาะ
แม่น
คือเขาควบ
ข่าวทั่วบางที
เขาได้หมดเลย
นำเขาว่าท่านไหม
เขาไม่เอาเลย เขาไม่เอาเฟซบุ๊กเลย
อ๋อ
ทางแอปมาแต่เฉพาะ
แล้วเขาเบิ่งกันเอง
ทวิตเตอร์แล้ว
ต้องเล่นติ๊กต็อก
ไปแต่งหน้า ไปแต่งหน้าละ ฟ้าวไปแต่งหน้า
ไปล่ะ
เจ้าภาพสิบ่จ่ายเงิน
เออ มื้อนี้เขาบ่ได้จำปาสีต้นแม่นบ่มื้อนี้
น่าสิจำปา
จะสิลำเรื่องหยังซั่นล่ะ บ่รู้นำ ลำจำปาล่ะ ข้อยจะบ่ได้นอน
พอดีมันอธิษฐานอยู่
ข้อยนอนหนีปลา
เด้อ พอดีเด้อ
มื้อนี้ผมสิได้ไปปักธูปปักเทียน
พี่นนท์เฮ็ดสัญญาพร้อมเลยเด้อ วันที่ 18 น่ะ ให้พี่มาเดี่ยวเขียนให้มื้อนี้โลด
เดือนไหน
เอา
เดือน
นี่ไงนี่ มันเป็นของที่แบบกินแล้ว
หญ้าหวานหรือเปล่า
มันเป็นหยังเพราะว่าเอามาเดียวเนี่ยถ้าเขาข้างเดียวก็เลยต้องมากินเนี่ย
<laughs>
สนุก
พี่ฮอดดี้ออกฉาก
ไม่ ไม่ ไม่
ลำเพลินเจริญใจซ้อมเด้อ ผู้ใดลำเพลินเจริญใจ ซ้อมเรื่องงาน
พวกกันยิบไปยอมกันบ่
ได้บ้าง ได้ลองลำเพลินเจริญใจบ่
โอ้ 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 แดน ถึกหักบ่นี่ ถึกหักเด้นี่ ถึกหักเด้ บ่ได้ประชุม ถึกหักเด้ เออ ยกเว้นเนาะ รถแห่เนาะ เออ เออ เออ
คนพูดแฉหาทางเขาก็บ่ได้แบบนี้
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ หายลงแล้ว
เอาแล้วล่ะสิครับ